ในการ ช่วยช้างนะครับในการเลี้ยงอาหารช้างนะจากผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญนะครับเป็นสะพานบุญที่ดูแล นะครับน้องช้างนะฮะในช่วงวิกฤต 2-3 ปีที่ผ่านมาช่วงนี้ก็แนวโน้มนะครับก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับผม นะครับเนาะเราก็ได้รับวัคซีนนะครับในการนะครับเป็นภูมินะฮะคุ้มกันร่างกายของเราครับผมนะครับช่วงนี้ก็จะให้แม่ๆนะครับมาเป่าเค้กนะครับให้กับเจ้าของวันเกิดน้องบ่อพลอยในวันที่ 19 มิถุนายนนะครับผมนะครับครบ 5 ขวบบริบูรณ์นะครับ
มาร่วมงานเยอะเกินนะคะคนคอยดีใจนะคะ มากันเยอะนะเพราะว่าปกติน้องก็ ชอบเพื่อนชอบฝูงอยู่แล้วนะคะ ทิ้งเขาเลยบอก
เชิญนะครับแม่ๆซีครับผมนะครับโอเคครับ หน้าน้องช้างเลยครับ
ได้เลยจ้ะได้เลย
ไม่มี แค่ก่อ ใครมี
ช่วงนี้เราก็จะเป่าเค้กนะครับวันเกิดให้กับน้องบ่อพลอยครับผม ไปแช็ค
เดี๋ยวต้องวิ่ง
เรียกกันไปแช็ค
เอาก็ได้โอเคได้ไม่เป็นไรเอาเดี๋ยว
จุดให้พอเป็นพิธีนะครับก็เนื่องด้วยอาจจะมีลมนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. ตัวแทนนะครับคุณแม่ซีครับผมนะกล่าวอวยพรนะครับให้กับเจ้าของวันเกิดครับเชิญครับ
สุขสันต์วันเกิดจ้าน้องบัวพลอย ยังไงตัวไว
นะคะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะเค้กนะคะของแม่นุ้ยนะคะแม่ส้มนะคะขอบคุณแม่นกเล็กด้วยนะคะวันนี้5 ปอนด์อายุ5 ขวบนะคะได้มา5 ปอนด์อายุ5 ขวบพอดีเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอานำโชคค่ะ ญาญ่าจินตหรา FAMILY จ้า
เดี๋ยวเราจะ ประกวดนะคะชุดสวยงามเนาะ ชุดสวยงามเนาะแล้วก็ความสามารถเค้กเอาไปไว้ทางนู้นก่อนแม่น้อย กินเลยกินเลยนะคะกินได้กินนะ
เออเนาะ
ถ้าใครจะกล่าวไหมพี่ปูกล่าวเลยพี่ปูเป็นตัวแทนเลยก็ได้ อวยพรให้น้องก็ได้นะคะเดี๋ยวจะให้พี่ปูนะพี่ปูคนสวยนะคะเป็นตัวแทนของ FC น้องบอกพลอยกล่าวอะไรทุกอย่าง
เปิดหน้าด้วยค่ะ อยากเห็นหน้าสวยๆค่ะ สวยจังเลย
ที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็อวยพรให้น้องมีความสุขอะไรพี่ปูว่าไปเลยนะคะ
สวัสดีนะคะทุกท่านขอบพระคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อควานทุกคนแล้วก็ขอบใจน้องช้างทุกตนด้วยนะคะ ที่ได้มาร่วมในงานวันเกิดน้องบ่อพลอยนะคะ ขอทุกท่านทุกคนช่วยอวยพรให้น้องบ่อพลอยเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะครับเฮงๆรวยปังๆนะครับทุกท่านทุกคนครับผมนะครับแม่ๆนะครับ FC ก็รวยๆปังๆเฮงๆเช่นเดียวกันครับผมนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมขอให้นะครับบารมีสัจเจสัตโตโคจฐานนะครับปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกคน